สยามพิวรรธน์จับมือ จี ยู ครีเอทีฟ ผนึกกำลังกทมพร้อมพันธมิตร จัดการแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกของประเทศไทย SPOGOMI WORLD CUP สองพันยี่สิบสาม Thailand Stage สร้างสรรค์กิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลก บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัดผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจค้าปลีกชั้นนำเจ้าของและผู้บริหารสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยาม ไอ ซี เอส และสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพ ตอกย้ำจุดยืนองค์กรต้นแบบด้านการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความยั่งยืน สร้างผลกระทบเชิงบวกแก่สิ่งแวดล้อม ร่วมกับ จี ยู ครีเอทีฟ ผู้นำด้านคอนเทนต์ญี่ปุ่น จัดงาน SPOGOMI WORLD CUP สองพันยี่สิบสาม Thailand Stage การแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกในประเทศไทย รวมเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันชิงแชมป์เก็บขยะโลกณประเทศญี่ปุ่น สร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ยกระดับการมีส่วนร่วมระดับโลกเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ พาร์คพารากอน สยามพารากอน ซึ่งเบื้องหลังของงานนี้มาจากองค์กรชื่อ The Nippon Foundation มูลนิธิเอกชน ที่ไม่แสวงหาผลกำไรในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โปโกมิอยู่ภายใต้โครงการ Change for the Blue Yumi to Nippon Project และในปีนี้ทางยูนิโคล ร้านค้าปลีกแฟชั่นรายใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นในธุรกิจเสื้อผ้า ได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสนับสนุนการรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ งานนี้ยังได้รับความสนใจจากศิลปินนักแสดงสายรักโลกอย่างโตโน่ภาคิน ซึ่งได้รวมกลุ่มกับเพื่อนมาร่วมแข่งขันชิงแชมป์ลุ้นเป็นตัวแทนประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีศิลปินนักแสดงและเซเลบริตี้อาทิ ศิลปินสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี อินดี้ธนทัศน์ จ่าว่าพบธรรม เรียวตะ โอมิ The Face Man Thailand Season สอง มาร่วมสนุกกับกิจกรรมแข่งขันเก็บขยะด้วยค่ะ
อะค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ Sport Gomi World Cup สองพันยี่สิบสาม Thailand Stage นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เรามีการแข่งขันกีฬาในเรื่องของการเก็บขยะเกิดขึ้น ณ ที่นี่นะคะ พาร์คพารากอนนะคะ แล้วก็สำหรับในครั้งนี้เราจะคัดเลือกทีมที่ชนะ แล้วก็จะจัดส่งไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นที่ชิบูย่าในกรุงโตเกียวเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
เราเห็นความสำคัญของปัญหาการจัดการขยะในกรุงเทพยังไงบ้างคะ
สำหรับเรื่องการเอาต้องออกตัวจริงเสียงจริงอยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่ตุ้ม
ค่ะก็ต้องเรียนให้ทราบนะคะว่าสยามพิวรรธน์เองเนี่ยจริงๆเราทำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมาโดยตลอดการเก็บขยะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราทุ่มเทต้องบอกใช้คำว่าทุ่มเทเพราะว่าเรามีเรื่องของ อาร์ ซี ซี หรือ Recycle Collection Center เรามีโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า ส มร้อยหกสิบ องศา Waste Journey to Zero Waste มันก็คือการเริ่มต้นจากการที่ให้คนเนี่ยตระหนักถึงความว่าขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้นะคะ โดยที่เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นจากตัวคุณเองในการคัดแยก หรือใช้มันอย่างถูกต้อง ขยะพวกนี้จะไม่เป็นสิ่งที่ไร้ค่า มันจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันที เมื่อคุณคัดแยกขยะได้ถูกต้องแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยค่ะขยะทั้งหมดเนี่ยสามารถนำมาฝากไว้กับสยามพิวรรธน์ได้นะคะ ซึ่งขยะที่มาฝากไว้นี่มันก็จะสร้าง value เพิ่มขึ้น คนที่มาฝากไว้เราก็จะมีการให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำความดีนะคะก็มีการแจก WizCoin ให้นะคะว่าซึ่ง WizCoin นี่ก็สามารถเอากลับมาใช้เป็นเหมือนกับสตางค์หนึ่งบาทหนึ่ง coin เท่ากับหนึ่งบาทมาใช้ในสุดในกลุ่มของสยามพิวรรธน์ได้เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำ
ค่ะ
สิ่งที่สยามพิวรรธน์เชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าคนเราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยถ้าเรารู้จริงนะเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเราเพื่อจะให้ช่วยกันมีส่วนร่วมในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมหรือรักษาโลกใบนี้ให้มันดีต่อไปต่อไปในอนาคตได้อะค่ะ
บรรยากาศกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ เห็นมีผู้เข้าแข่งขันเยอะมากเลย
สนุกสนาน
ต้องบอกว่า
ต้องถามคนแข่งนะ
เราใช่ตื่นตื่นเต้นแทนนะคะ เพราะว่าเราให้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการแข่งขัน แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยก็ตอนแรกก็ตอนเปิดแอบแอบกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีคนมาสมัครไหมแต่เราบอกว่ามีคนเข้ามาสมัครแบบล้นหลามมาก แต่ในปีนี้เนี่ยเราคัดเลือกแค่ หกสิบทีมนะคะ
หกสิบทีม
แล้วก็อีก สิบ ทีมเป็นทีมของทาง Celebrity ที่มาร่วมทำความดีให้แก่สังคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มในปีแรกที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับในปีหน้าเองถ้าเป็นไปได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้เกิดในระดับของภูมิภาค
ใช่ ให้มันใหญ่ขึ้น
นะคะ ระดับประเทศให้ได้ค่ะ
อ่าถามคนที่เก็บบ้างค่ะพี่โน่ค่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกวัน
ครับ
<laughs> คนเก็บ
นี้
โอ้ผมดีใจครับ แล้วก็ชื่นใจครับ คือว่าดีใจที่หลาย ๆ ภาคส่วนเห็นความสำคัญครับ แล้วก็ช่วยกัน คือผมมองว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่มันสำคัญมาก เป็นเรื่องที่ทุกอายุทุกกลุ่มทุกอาชีพมีส่วนรับผิดชอบ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะ ถ้าอากาศแย่ไม่ว่าจะรวยจะจนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรได้รับผลกระทบกันหมด ดังนั้นการที่เรามาช่วยกันแก้ปัญหาโดยเริ่มจากจริง ๆ แล้วการเก็บขยะเนี่ย ผมคิดว่ามันแก้ที่จิตสำนึกด้วยนะ บางคนอาจจะไม่เคยเก็บเด็ก
ค่ะ
ๆ ได้มาเก็บกับคุณพ่อคุณแม่ น้อง ๆ ได้มาร่วมกันเก็บ บางทีมันจะจำครับจำมากกว่าพูดทำแล้วมันจะจำมากกว่า มันก็เลยผมคิดว่ามันมันน่าจะส่งผลเป็นวงกว้าง อยากให้หลาย ๆ คนมาช่วยกันครับ เพราะว่ามันไม่สามารถดีได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนมองว่าเรื่องของขยะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้หมดเลย การเก็บขยะทุกคนทำได้หมด ดังนั้นผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบ้านเราครับ
ก็อยากจะอนุญาตเสริมนิดนึงว่าจริงๆบรรยากาศวันนี้รู้สึกมีความสุขมากเพราะอะไรรู้ไหมคะเรามีตั้งแต่คนที่เป็นวีลแชร์มาร่วมแข่งขันกับเรานะคือเรื่องทางว่าความรักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะทุกคนมีใจรักได้หมด
ครับครับ
มีเด็กอายุแปดขวบมาแข่งกับเรากับคุณพ่อคุณแม่มาเป็นทีมที่มาแข่งด้วยนะก็เป็นสิ่งที่
ครับ
เราคิดว่าวันนี้ถ้าเขาเริ่มปลูกฝังสิ่งต่อไปในอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่มันขยายไปเมล็ดพันธุ์ไปเยอะๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีทางทีมน้องๆที่เป็นเซเลบริตี้มาช่วยนะพี่ก็คิดว่าเขามีแฟนคลับอยู่แล้วแฟนคลับเห็นไอดอลของเขาทำอะไรเขาก็อยากทำต่อนั่นก็คือสิ่งที่เราคิดว่าบรรยากาศในวันนี้มันก็เลยมีความสนุกสนานนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ มันดีมากครับตรงที่เอ่อบางทีเวลาเราไปจัดกิจกรรมเนี่ยครับเวลาเราเก็บขยะไปเราไม่รู้ว่าเราจะไปทิ้งไหน แต่ว่าพอสยามพิวรรธน์อ่ะเขารับขยะเองเลย ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกับทุกๆคนนะฮะ
ค่ะ
อืม ต่อไปก็จะได้แบบรู้ว่ามีมีที่มาจะได้มีที่ไปด้วยฮะ
ที่ไปใช่ใช่
ครับ
ฝั่งนี้บ้างอะคะความรู้สึกในการร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกครับวันนี้ก็ได้มาร่วม ต้องบอกก่อนว่าปกติผมไม่ค่อยได้มาเขาเรียกว่าเก็บขยะ
อืม
ให้คนอื่น
ค่ะ
ผมอาจจะใช้วิธีการรับผิดชอบขยะที่ตัวเองสร้างขึ้น
อืม
ผมก็รู้สึกว่าอยากจะฝากถึงทุกคนนะครับ แบบใครที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากเก็บเพื่อคนอื่น ก็ให้มีความรับผิดชอบในตัวเองก่อน
อืม
เริ่มจากตัวเองมีความรับผิดชอบในตัวเอง ทิ้งขยะให้ลงถัง
อืม
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
อืม
ผมว่าผลที่ตามมามันจะดีขึ้น หลังจากนั้นเราอาจจะเห็นเราวันนี้เป็น
ครับ
inspire ว่าเฮ้ยการมาเก็บขยะจริงๆเป็นเรื่องสนุกนะ
อืมอืม
แล้วก็มันสนุกด้วยช่วยเหลือสังคมด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถมาทำตามได้แล้วก็จริงๆ
ค่ะ
ผมเคยมีโอกาสได้เก็บริมทะเลด้วยครับ ตอนนั้นมีพี่โตโน่ด้วย
ครับ ครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมาก ก็รู้สึกว่าอยากให้บรรยากาศนั้นอ่ะมีแบบนี้มีขึ้นอีกบ่อยๆ
ดีใจครับ
แล้วก็หลาย ๆ พื้นที่ให้มีกิจกรรมแบบเก็บขยะแบบนี้บ่อยๆแล้วก็อย่างพี่โตโน่บอกเลย
อืม
พอเราเก็บขยะมาหรือว่าเราแยกอ่ะ เราไม่รู้จะเอาไปไหน
อืม
พอเอาไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายอ่ะ บางทีเขาก็มารวมกันอยู่ดี
อืม
ครั้งนี้มันเหมือนชัดเจนมากที่แบบขอบคุณมากจริงๆครับที่เราทำให้รู้ว่าจุดจุดจบของของตัวขยะเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากทั้งทั้งเก็บแล้วก็ทั้งการเขาเรียกว่า
อืม ใช่ เอาไปนำไป
เอาไปใช้ประโยชน์
clean นำไป
ประโยชน์ต่ออืม
ไปรีไซเคิล
ก่อประโยชน์ต่อ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ไหมคะ
อ่ะผมนะฮะผมก็ดีใจครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็หวังว่าอนาคตมันจะเป็นอะไรที่เป็นสิ่งทั่วไปที่ทุกคนทำนะฮะอาจจะทุกบ้านเป็นบ้านที่คัดแยกขยะ แล้วก็จุดจบของมันคือเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคลีนได้สะอาดมากกว่าตอนนี้
ค่ะ อืม
ครับ